อยู่กับเกม Plants vs Zombies นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวใน Plants vs Zombies นะครับ ตัวที่คุณอาจจะไม่เคยเห็น ด่าน10แล้วกัน มาครับผม ผมจะเอาตัวใหม่สักตัวนะแต่ไม่นับพวกตัวเก่าๆนะ มา What the fuck ผมถือว่าทรัมไหม ตัวใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนะครับในภาคที่ก็ทำตัวมาเยอะแยะเลยนะครับผม คนนี้อาจจะเคยเห็นมาแล้วคนนี้อาจจะเคยเห็นมาแล้ว ตัวไหนก่อนดี เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเห็ดระเบิดในภาคแรกนี่ เฮ้ยน่าใช้ว่ะน่าใช้น่าใช้ อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นไอ เนี่ย พี่ไอน้ำมันมวยใช่ไหม เสือสมิง แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรดี นี่กัน เห็ดขี้ป๊อต กับไอ้นี่ เนี่ยเพิ่งสังเกตนะไม่เอาตัวแทงไปเลย อันตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ไปแล้วกันในตัวเก่าผมเอามา บูสตังครับผม ตัวนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ต้นเหล็ก น้ำแข็งครับไปเลย โอเคมา วางไปเลยเนี่ย รอเงินมารอเงินมารอเงินมา โอเคได้เงินละเดี๋ยวดูก่อน วางตัว วางต่อดีกว่า โอ้ยเด็กเป็ดมาแล้ว โชว์ประสิทธิภาพในเห็ดขี้ป๊อต อุ้ยแรงมากผมอัพมาอย่างดีเลย โชว์ประสิทธิภาพหน่อย เยี่ยกูไม่เห็นว่ามันเอาตัว นี่มา มาละ เจอพี่น้ำมันมวยไป พี่น้ำมันมวยมาละ นี่เฮโหชายชาตรี ภาษาอังกฤษมันมี3ธงก็หยุดเลย เรียบร้อยครับโดนแข็งนะ ไอ้นี่ก็ มันระเบิดรุนแรงขึ้นนะ ไปเร็ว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 อุ้ยเร็ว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  ไปเสือสมิงช่วยหน่อย เรียบร้อยเดี๋ยว support เนี่ย พี่น้ำมันมวยไปแล้วไม่ต้องห่วง ตัวนี้ทำอะไรได้ วางไว้ เฮ้ย ต้นน้ำน้ำแข็งมัน last shot
ไม่อร่อย
เก็บนี่แหละ โอ้โหวิชากังฟูจัง เฮ้ยมันหยุดหยุดเลยหยุดเลยมันทำอะไร แล้วตัวเชี่ยนี่มันทำอะไรได้เนี่ย ไปเรียบร้อยปล่อยพิษเรียบร้อยกูมีอันตีแล้ว อันตีก็ไม่เห็นเลย ทำไม ไม่ได้เห็นขี้ป๊อตนะ มันยังขี้ป๊อตเหมือนเดิมแต่ไม่หาย อันตีได้อันตี ปล่อยโอ้โห ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทำไมรู้สึกว่าด่านนี้มันยากวะ โอ้เดี๋ยวฮักมาเยอะเกิน ไม่เป็นไร เรามีเห็ดอลิซาบิ ระเบิดมัน ไปทาซานหยุดอยู่เลย หยุดเลยหยุดเลย โจมตีมัน โอ้ยอะไรเนี่ย หยุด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  อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ โอเค โอเคชนะแล้ว โอเคครับบ๊ายบายครับคลิปนี้จบแล้ว